สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เรามากินอาหารเจกันนะคะวันนี้เป็นวันพระใหญ่ค่ะ เป็นวันพระใหญ่นะคะ อันนี้เราก็ไปซื้อของมาด้วยเนาะ นี่เส้นเล็กนะคะเรามาผัดเจเส้นเล็กค่ะ นี่ไวๆก๋วยเตี๋ยวแห้งเจนะคะ แล้วก็มีน้ำขิงนะคะ น้ำขิงร้อนๆเลยเนี่ยร้อนๆเลยค่ะ แล้วก็น้ำเต้าหู้นะคะเครื่องเขามีอยู่นี่ นี่คือเครื่อง นะคะเดี๋ยวเราจะใส่ที่หลัง วันนี้เราจะกินอะไรก่อนนะคะวันนี้วันพระใหญ่ข้าวเหนียวแดงนะคะ น้องเขาให้มาก็ทำเสร็จแล้วเขาก็แบ่งมาให้นะคะ วันนี้มีเต้าหู้ นี่นะคะซาลาเปากับปลาโกค่ะ ชวนชิมอาหารเจกันได้เลยค่ะ วันนี้เราไม่ได้ทำกับข้าวนะคะเราก็ไปซื้อ ค่ะเพราะว่าเรากินเจ นี่ ผัดเปรี้ยวหวานนะคะ อันนี้ถุงละประมาณสิบบาทนะคะ ประมาณสิบบาทเลยจ้ะ วันนี้ก็ติดติดขัดขัดนะ เสียงจะอู้อี้อู้อี้นะคะ เสียงเราเองแหละอู้อี้อันนี้เราจะกินไอ้นี่ก่อนนะ วันนี้เราจะกินข้าวต้มเห็นไหมคะข้าว ใส่น้ำร้อนเราไม่ต้มเป็นข้าวต้มแต่เราใส่น้ำร้อนเราจะมากินกับ ผักกาดกระป๋องเจ เราไปกินกันได้กินง่ายค่ะถ้าเป็นเจก็จะกินง่ายนี่ หาเจหมดเลยนะคะ เนี่ยเราจะซื้อแบบเนี้ย คนอเจนะคะเอาไว้ทำอาหาร เนี่ยคนอเจ ไว้ทำอาหารเจที่เราทานนะคะ เนี่ยออกไปออกไปแค่นี้แหละค่ะไม่ได้ไปไหนเลย นี่ เต้าหู้ตัวเล็กๆกินกับน้ำขิงยังไม่ได้แกะ นี่นะคะ ไปกินกันได้เลยจ้ะ นี่กินกินได้ไปกินน้ำน้ำขิงเราเอาไว้ก่อน กินไม่หมดแน่เลยน้ำขิงกินแต่น้ำเต้าหู้ดีกว่า กินข้าวไปคำหนึ่ง กินได้กินข้าวเปล่า หั่นมีดใส่แบบนี้เลยจ้ะ เราจะกินง่าย น้องหมาเห่าค่ะ ใครมาบ้านไม่ได้เลย โถ มันโถ มันโถมันโถ เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะคะ อืม มันโอ ออกไปดูน้องหมามาจ้า ที่เหมือนเดิมนะคะที่บอกนะคะนี่จะเรากินไก่ที่ผักกาดนี่นะคะอร่อย วันนี้ไม่กินอะไรยากกินง่ายๆค่ะ อร่อยมีทั้งไก่มีทั้งบ่า เนี่ยกินแบบนี้ง่ายมาก ถ้าเราขี้เกียจทำนะก็ซื้อแบบนี้ ข้าวเหนียวแดง มีปลาโกด้วยค่ะ เราจะใส่น้ำเต้าหู้นี่นะคะ ยังยังดุดุดุลูกชาย ให้เห่าด้วยลูก จะเห่าทำไมล่ะ เขาไม่ได้ทำอะไรเราเลยไปเห่าเขาลูก เขามาส่งของ นี่ใส่น้ำเต้าหู้เลยค่ะ แกะยากเดี๋ยวเวลาเขาผูกน้ำเต้าหู้มาเนี่ยเราแกะยากมากเลย แกะยากแกะยาก กว่าจะได้กิน ได้แล้วได้แล้วจ้า จะเทลงไปนะเขามีงาด้วยนะคะใส่งา เป็นวิตามินอย่างดีเลยค่ะน้ำขิงเนี่ยเราจะแช่เราจะเอาไว้กินตอนหลัง นี้เราจะกินน้ำเต้าหู้ก่อนช่วงเช้าเพราะเราต้องกินยาค่ะ กินยา กินยากระดูก ไม่กินเดี๋ยวก็จะปวด นี่นะคะเราใช้ช้อนนี่คนไปเลยจ้ะ ค่ะกินมากินด้วยกันจ้ามากินมากินมากินนะค่ะวันนี้วันพระนะคะกลับมาจากนี้วันพระก็เอาบุญกุศลมาให้ทุกคนเลยนะคะ นี่ไว้แบบนี้ก่อนเรากินข้าวก่อน ใครเคยเห็นว่ากินข้าวเปล่ากับผักกาด ใส่น้ำร้อน อืมหุงได้ คนเรานะร่างกายก็ ไม่ใช่ ไม่ใช่เหล็กใช่ไหมก็ต้องมีการ เออผ่อนคลายหรือว่า พักผ่อนเนาะไม่งั้นก็ร่างกายจะไม่สบายมากนะจ๊ะ เนี่ยกินน้ำแบบนี้ ตักน้ำนี่นะคะใส่ไปในนี้ วันนี้กินได้ทั้งวันนะคะ กินได้ทั้งวันเลย อาหารเจกินได้ทั้งวัน น้ำเต้าหู้เช้าวิตามิน วิตามินสูงมาก ชื่นใจ ชื่นใจมากเลยจ้า มากินเจด้วยกันค่ะ จะกินเจทุกวันพระค่ะ พอถึงวันพระก็จะกินเจค่ะ เดี๋ยวก็จะไปทำไปสวดมนต์ กระป๋องเจเนี่ย เท่าไหร่แล้วราคา ยี่สิบสองบาท เราไปต่างจังหวัดก็พกเอาไปด้วยพวกเจในกระป๋องอ่ะ เคยไปร้านอาหารกินวันพระด้วยแล้วมีข้าวเปล่าคนอื่นเขากินแล้วก็กินเจแล้วก็ สั่งข้าวเปล่าแต่แล้วก็เอาผักกาดเจของเราออกมากิน ง่ายแค่นั้นนะกินง่าย กินง่ายๆ แกงลูกชิ้นหมูเด้งนะคะถุงนี้เท่าไหร่นะสิบบาทค่ะร้อนๆเลย เพราะวันนี้เรา ทำไม่ได้ ก็เลยอุดหนุนแม่ค้าค่ะ เอามาให้คนที่บ้านเขาทานไงเพราะเรากิน เราทานเจใช่ไหม นี่เป็นต้นหลักนะคะที่เราจะทำเจกินทุกอย่างเราก็ใช้ขนอแบบนี้ ขนอเห็ดหอมซุปเห็ดหอมก้อนเจนะคะแบบเนี้ย ทำอร่อย ตำส้มตำหรืออะไรก็แล้วแต่ใส่ขนอเจเลย มากินกันมากินกันกินกัน กินได้ อร่อยด้วย ข้าวนะคะเอาน้ำร้อนใส่แล้วมากินผักกาดไม่ต้องไปต้มเป็นข้าวต้มก็ได้ถ้าเรา เราจะกินเป็นแบบนี้อร่อยค่ะเป็นข้าวหอมมะลิยิ่งอร่อยหนัก เพราะเขานิ่มค่ะนิ่มมีความนุ่มอยู่ในตัวเอง ข้าวเหนียวแดงนะคะใส่งาเยอะ ขอบคุณน้องนะคะน้องข้างบ้านเขาให้มานะคะก็ทำ ข้าวเหนียวแดงนะคะวันนี้เป็นวันพระใหญ่นะคะ เป็นวันพระใหญ่นะ ขอบคุณผู้ที่ให้มานะคะ เพราะว่าอยู่ข้างบ้านเราก็แบ่งปันกันเนาะแบ่งแบบนู้นนี้ให้ให้กันและกันนะคะ จะได้ได้ยินเสียงพูดพูดอี้นะคะขออภัยด้วยนะคะบางครั้งมัน เราไปหกเออหลังเรามัน มันตึงใช่ไหมไปก้มเด็ดของแบบนี้นะคะจากกระมังขึ้นมา ก้มแบบนี้นะคะ ยกกระมังขนาดเนี้ย น้ำอยู่นี่จะขึ้นมาดังก๊อกเลย อ่ะมันก็เลยล้าไปหมดทำประสาทกินยาอยู่เช็คว่าก็ไม่เป็นไรมากนะคะก็ได้ยาที่เรากินถูกอ่ะก็ค่อยอย่างชั่วเบา เบาดีขึ้นกว่าเก่าเดินได้อะไรได้นะคะแต่เราก็ยกของอะไรที่มันหนักๆไม่ได้ ไม่ทำคลิปนะคะไม่ไม่ไปทำข้างนอกช่วงนี้นะคะโควิดมัน ระบาดนะคะเราทำในบ้านเราเนี่ยมีอะไรเราก็ทำนะคะเดินออกไปนิดนึงเราก็ทำนะคะ เราก็ใช้เวลาตรงนี้แหละค่ะทำในให้บ้านเราเป็น เอ่ออะไรนะคะเนี่ย เป็นที่ถ่ายทำเอาบ้านเราเนี่ยค่ะถึงจะหลังไม่ใหญ่นะคะหลังเล็กๆก็เป็นที่ถ่ายทำได้สวยงามมากนะจ๊ะ นี่นะคะโอเคนะคะน้าส้มขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ด้วยกินน้ำเต้าหู้กินข้าวเหนียวแดงนะคะนี่นะคะข้าวเหนียวแดงขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้วันนี้เป็นวันพระใหญ่นะคะก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขและมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ รับบุญไปด้วยเลยนะคะวันนี้เพิ่งกลับมาจากการทำบุญนะคะก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยขอให้ชีวิตครัวเรือนนะคะของท่านนะคะจง มีความสุขและเจริญก้าวหน้าในการงานนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สาธุจ้า